เสียงอ่านหนังสือเรื่องหัวข้อธรรมในคำกลอนและบทประพันธ์ของสิริวยาส โดยพุทธทาสอินทปัญโย บัวที่เริ่มบาน บัวยิ่งบาน เต็มที่ ยิ่งมีมาก ผู้มีพระภาค ยิ่งพอ พระทัยยิ่ง เหตุดังนั้น บัวที่เริ่ม จะบานจริง อย่ากลอกกลิ้ง ล่อหลุบ หุบเสียเอ่ย พุทธะตัวจริง คือความเบ่งบานถึงที่สุดของธรรมชาติแห่งความเป็นพุทธะ ซึ่งมีอยู่แล้วในคนทุกคน พุทธทาส อินทปัญโย